คือตอนนี้พ่อบาดเจ็บจริงๆนะเนี่ยโดนพอดีว่าไปซ่อมเครื่องซักผ้าใช่ไหมแล้วก็ โดนหนีบ ม่วงเลยที่นิ้วก้อย นี่ คุณหมอเตรียมเครื่องมือเสร็จหรือยังใส่ชุดหรือยังเนี่ยคุณหมอ
อ่ะคุณหมอใส่ชุดก่อนค่ะ
มาเอานิ้วมา
อุ้ยคุณหมอต้องใส่ชุดก่อนเร็ว
อ่ะ
คุณหมอผมกลัว
แม่ไม่มาพ่อ
ยังไงคะ
เจ็บ
แต่เขากลัว
เจ็บ พอ
บอกไม่ต้องกลัวค่ะไม่ต้องกลัวไม่มีอะไรน่ากลัวใช่ไหมคะ
ไม่มีอะไรน่ากลัวแล้วก็ไม่มี
แต่มันเจ็บ
ไม่มี
เดี๋ยวนะใช่เหรอ อะไร
อ่ะอันนี้ยาใช่ไหมคะคุณหมอ ขมไหมคะ
ขมขม
ไม่เป็นไรต้องเคลียร์จะได้หาย
นี่คือยา โอ้ยคุณหมออัดยา ให้คนไข้คนไข้เป็นโรคอะไรคะคุณหมอ
เดี๋ยวหมอ คนไข้เจ็บเดี๋ยว
อันนี้หลอดที่3เลยนะคะคุณหมอ
หายป่วย
หมอคะ
คนไข้เป็นโรคตรงไหนคะ
หมอคนไข้เป็นตรงนิ้วลูก
คนไข้เป็นตรงนี้แต่เรากินยา
นี่ ตรงนี้
แล้วแผล
พอไม่ล้างแล้ว
เอามาค่ะ
ไม่
ล้างทิปล้างทิป
เอาวัดไข้วัดไข้ค่ะวัดไข้วัดไข้
ล้างทิปล้าง เดี๋ยวหมอคนไข้เจ็บหมอ โอ้โห
ตกลง ผิดวิธีค่ะ เท่าไหร่คะ36อ๋อปกติค่ะคุณหมอปกติค่ะไม่มีไข้
ไม่มีไข้เห็นไหม หมอ
ต้องทำอะไรต่อคะ ประคบเสร็จแล้วเหรอคะคุณหมอ ประคบยังไม่ถึงไหนเลยค่ะคุณหมอ
ทำอะไรไม่แยงหู หมอตั้งสติ
คือพ่อไม่ได้แย่งคนนี้
หมอตั้งสติ
ว้า
คนไข้เจ็บนิ้ว
ว้า
คนไข้ ไม่ คนไข้เจ็บนิ้ว
เออ ตกลงนี่คือยังไง นี่เกิดการฆาตกรรมขึ้นในโรงพยาบาล
คนไข้เจ็บนิ้ว
คุณหมอไม่ใช่แล้วค่ะคุณหมอ
หมอคะสรุปคนไข้หายหรือยังลูก คือยังประคบได้ไม่ถึง นาทีเลยเนี่ยยังแดงอยู่เลยเนี่ย
นี่ราสีม่วง
อันนี้คืออะไร อันนี้คืออะไร
เพเตอร์
พลาสเตอร์เอาไว้ทำอะไร
เอาไว้แต่ทำไมไม่เอานิ้วมาขยับ
เดี๋ยว
ไม่เอานิ้วมาเลยแต่ไม่เอานิ้วมา
โอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บขายังประคบไม่เสร็จเลยนะคุณหมอแล้วคุณหมอก็แปะผิดที่ แปะทับขนโอ้โหคุณหมอ หมอคะพ่อยังเจ็บอยู่เลยคุณหมอ เยี่ยมแล้วจะประคบต่อยังไงล่ะเนี่ย
ผมหรืออะไรเนี่ยฮะอ๋อยาสีฟัน
งั้น รักษาการรักษาเสร็จแล้วงั้นคุณหมอ bye bye ก่อนเร็ว
บ๊าย บาย
bye bye หน่อยเร็ว ดู
ไม่เป็นคุณบอกบ้าน
โอเค